โปรดติดตามข้อคิดแนวธรรม เรื่องทำไมกฐินจึงไม่เป็นกองเหมือนผ้าป่า โดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย ดังต่อไปนี้ ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมผ้าป่าจึงเป็นกอง แรกเริ่มเดิมทีนั้น ผ้าที่พระภิกษุในพระพุทธศาสนาใช้นุ่งห่ม มีพุทธานุญาตให้เอาผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เก็บมาซัก เย็บ ย้อม ทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม ผ้าเช่นนั้นมีคำเรียกว่า บังสุกุลจีวร แปลเอาความว่าผ้าเปื้อนฝุ่น โปรดกำหนดความหมายนี้ไว้ให้แม่น ต่อมาชาวบ้านเห็นความลำบากของพระ จึงเอาผ้าไปวางไว้ตามทาง ที่รู้ว่าพระจะผ่าน ความประสงค์คือจะให้พระเอาผ้านั้นไปทำจีวร เป็นการสงเคราะห์ให้พระมีความสะดวกมากขึ้น ทั้งตนเองก็ได้บำเพ็ญบุญทานามัยด้วย กิริยาที่เอาผ้าไปวางไว้ตามทางเช่นนั้นเรียกว่าทอดผ้า อันเป็นที่มาของคำว่าทอดผ้าป่า ซึ่งอาจจะเป็นเพราะแต่เดิม มักทำกันตามป่าอันเป็นสถานที่พระท่านพำนักอาศัย เหตุที่ไม่ถวายผ้าไปตรงๆ เนื่องด้วยยังไม่มีพุทธานุญาตให้พระรับผ้าที่มีผู้ถวาย ภายหลังแม้มีพุทธานุญาตให้พระรับผ้าที่มีผู้ถวายได้ เรียกผ้าเช่นนี้ว่าคฤหบดีจีวร แต่ก็มีพระส่วนหนึ่งที่ยังถือหลักใช้บังสุกุลจีวรแบบเดิม เป็นการฝึกหัดขัดเกลาตนเองให้มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และจัดเข้าเป็นธุดงค์ข้อหนึ่ง หลักเดิมอย่างหนึ่งของการทอดผ้าป่าก็คือ ผู้ทอดจะไม่แสดงตัวให้ปรากฏ เป็นการยืนยันว่าผ้านั้นไม่มีเจ้าของ หรือเจ้าของสละแล้ว คำชักผ้าป่าของเดิมก็ว่า อิมังปังสุกูละจีวรัง อัตสามิกังไมหังปาปุนาติ แปลว่า บังสุกุลจีวรนี้ไม่มีเจ้าของย่อมถึงแก่เรา ถอดเป็นภาษาพูดว่า ผ้านี้ไม่มีเจ้าของ ฉันเอานะ ธรรมเนียมทอดผ้าป่านี้ ชาวพุทธในบ้านเมืองเราได้ทำสืบกันมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อร้อยปีหรืออย่างน้อยก็ครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา การทอดผ้าป่าแบบ เจ้าของไม่แสดงตัวยังทำกันอยู่ทั่วไป คนสมัยเก่าทั้งพระทั้งชาวบ้านที่รู้ธรรมเนียมเช่นนี้ยังมีอยู่มาก ผมเป็นสามเณรอยู่ที่ถ้ำเขาพลองตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้า วันหนึ่งมีเสียงประทัดดังขึ้นในป่าละเมาะข้างกุฏิ หลวงลุงที่อยู่ด้วยกันบอกว่า เณรไปดูสิ ถ้าจะมีคนทอดผ้าป่า เมื่อออกไปดูก็เห็นสิ่งที่เรียกกันว่าผ้าป่าจริงๆคือมีผลไม้ตามฤดูกาลกองหนึ่งข้าวสารถุงหนึ่งของใช้อื่นๆอีกสองสามอย่าง มีผ้าสบงผืนหนึ่งพาดไว้ข้างบน ของทั้งหมดกองอยู่กับพื้น ผ้าป่านั้นต้องวางไว้กับพื้นเพราะคำว่าบังสุกุลจีวรที่แปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นเป็นพยานอยู่ในตัว คือเพราะวางไว้กับพื้นจึงเปื้อนฝุ่น การเอาผ้าและของอื่นๆวางไว้กับพื้นเรียกเป็นคำกริยาว่ากอง เช่นที่เราพูดว่าเอากองไว้ตรงนั้นเอากองไว้ตรงโน้น และด้วยเหตุนี้จึงมีลักษณะนาม เรียกผ้าป่าว่ากอง เช่น ผ้าป่ากองหนึ่งผ้าป่าสองกอง ผ้าป่านั้นคนหนึ่งทอดแล้วอีกคนหนึ่งมาทอดอีกก็ได้ พร้อม ทอดพร้อมกันกี่เจ้าภาพก็ได้ไม่จำกัดจำนวน และไม่จำกัดเวลา ผ้าป่าจึงมีได้หลายกอง ทำไมผ้าป่าจึงเป็นกอง หรือ จึงเป็นกองกอง มีที่ไปที่มาดังว่ามานี้ แต่กฐิน นั้น มีที่ไปที่มาไม่เหมือนผ้าป่า กฐิน เกิดจากการที่มีพุทธานุญาต ให้ภิกษุช่วยกันทำจีวรผืนหนึ่ง แล้วยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ที่จำพรรษาอยู่ด้วยกัน เป็นการแสดงออกซึ่งความสามัคคีมีน้ำใจ เรียกการทำเช่นนั้นว่ากรานกฐิน และเรียกผ้านั้นว่า กฐินะจีวรทุสสะ หรือกฐินทุสสะ แปลว่าผ้ากฐิน ชาวบ้านรู้ว่ามีพุทธานุญาตเช่นนั้น จึงเอาผ้าไปถวายให้เป็นของสงฆ์ เพื่อให้หมู่ภิกษุเอาไปทำผ้ากฐินตามพุทธานุญาต และกฐินตามพุทธานุญาตนั้น ต้องการผ้าเพียงผืนเดียว เมื่อรับถวายผ้าจากเจ้าภาพคนใดแล้ว ก็ปิดรับทันที จะรับเป็นผืนที่สองที่สามเพื่อเอามาทำเป็นผ้ากฐินอีกไม่ได้ ด้วยเหตุที่ หนึ่ง ผ้ากฐินปรากฏตัวผู้ถวายชัดเจน สอง สงฆ์ผู้รับก็มีตัวปรากฏอยู่ชัดเจน เมื่อถวายจึงไม่ต้องเอาไปกองไว้กับพื้นเหมือนผ้าป่า แต่ถือเข้าไปถวายสงฆ์ได้โดยตรง ดังนั้นกฐินจึงไม่ต้องกอง และกฐินที่เป็นกองกองก็จึงไม่มี ขอบคุณด้วยความปรารถนาดี สาธุ สาธุ สาธุ